ເບິ່ງໜັງ ໂທລະສັບກູເດ້ ມັນສາຍແລ້ວ ມຶງຕື່ນແລ້ວ ຈະໂມງແລ້ວ. ອໍ ມາດິ ມຶງຈະເບິ່ງຕາເວັນບໍ່ ມຶງໄປຫາໂຊດາແລ້ວ ເບິ່ງ ໃຄໄປເບິ່ງ ມຶງເບິ່ງດິ ມຶງເບິ່ງຕາເວັນດິ ມຶງເບິ່ງ ມັນແດດຈຳໄດ້ແລ້ວ ມຶງລຸກແມ່ກັນຊິລຸກຫາ ໄປຫາໂຊດາ ອອກ ອອກ ຕາປັບໂຮມນີ້ນອນນີ້ ໄປຫາໂຊດາເຮັດວຽກເຮັດງານໂອ້ ນີ້ມັນຕາເວັນເພນແລ້ວ ຈັກໂມງແລ້ວຕອນນີ້ເບິ່ງ ໂອ້ 8 ໂມງແລ້ວ ບໍ່ ຕື່ນແມ່ ຄັນຊິຕື່ນຫາ ໂອ້ ບັກອະດີ. ນີ້ກໍຖ່າຍຊີວິດປະຈຳວັນແຕ່ລະມື້ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຊົ້າມາ ປັດເຮືອນເລັກນ້ອຍ ແລ້ວກໍອອກໄປເຮັດວຽກເນາະ. ລົມເລີຍ ລົມພັດເຂົ້າມາ ມັນມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນ. ນີ້ຍາມລົມ. ສະຫຼາດເນາະ ເຂຍ່າໃສ່ເຮືອນຕົວເອງ. ຊ່ວງນີ້ລົມຂີ້ຝຸ່ນເຂົ້າມາຫຼາຍເຕັມເລີຍ. ໂອ້ຍ. ຣີວິວງານພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຄລິບນີ້ຈະເປັນຄລິບລວມມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດມື້ມື້ນີ້ຊິເຮັດອີ່ຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ ລໍລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ. ຕອນນີ້ບ່າວດຳກຳລັງຂຸດຄານຢູ່.
ອ້າຍແປະອົກຫັກກັບສາວຊ່ຳນ້ອຍ
ກິນກ້ອຍຫອຍເບິດເປັນຖ້ວຍລະຈານ <laughs> ແມ່ນບໍ່ອ້າຍແປະ?
ຄືນີ້ບັກຫຼາຍ
ມີຫຍັງຖ້ວຍ? ແນ່ ບໍ່ໄດ້ຈ້ອຍ ຈ້ອຍ ໜ້າຕາແປະນະ ໄປຊິຂາຍມະຂາມ ມີແຕ່ໄປຊອບປູນແຫຼະ ເຕັງລະເມື່ອຍໂລດ ເຈີຊັອດ.
ແລ່ນວ່າແລ່ນຄືກັນໄຜ ໂອ້ ມັນຄືກັນ
ໄດ້ໃຜນີ້
ທີ່ນີ້ມັນຍັງໄມ່ເຂົ້າໃຈ. ມັກຂະໜາດຂະໜາດໃດ ມັກຂຶ້ນສູງ ນອນສະອາດອາຄີ.
ນ້ຳບໍ່ ນ້ຳມັນບໍ່ມີຂອງມຶງນະ
ເຢຍບໍ່ ເຢຍບໍ່ ເຢຍບໍ່?
คนบอกก็ยกได้ มึงเห็นบ่ปีกายนี่ ยกเบิดสามเลย ขึ้นกกขามอยู่อันนั่นน่ะ บอกบ่ให้มันยกล้อแล้ว มักแต่บ่ยกล้อ นี่ละกันมักยกล้อ ไปฮอดเราเห็นกกขามอ๋อถูกกัน เองว่าคันนี้จะไก่นี่ย่างเมื่อแล้วอะคือไก่ ไปนั่งเก็บขาม เก็บมะขามไปขึ้นมะขามเจ้าก็ว่าลูก ไปขึ้นกกขาม ขึ้นแล้วก็ตัดตัดใส่ถุงแล้วก็พายลงมา ชีวิตกูสิรอดบ่วะ
ปานนั้นพูดแต่แบบ
แล้วก็ครับมาช่วยนี้ก็พอไปก็มันกลับโอ้ยไปจะตายจะไปแล้ววะ โอ้ยไปแล้ววะไปแล้ววะ
เราได้ขึ้นอยู่หัวป่า
ไปฮอดลูกฮอดย่างเมือกเลย
เบิ่งหาเด้ ป้าที่ลง แม่ขึ้นไปป้าชีลงชีลงเลย เอาอยู่แก่แน่นมาอย่าง
เออ ตัวเขาไปยกไปขึ้นหมากไม้ ปิดเนี่ยปิดหมากไม้แล้วหรือมาเท่าไหร่ มันเป็นตะไปอยู่ไร เอาเคยเห็นบ้านแล้วเรียบร้อยเลย
ไป
เขาไปอยู่
เฮ็ดงานบ่
ไม้
งานอยู่ไทย ปีนไม้โอ้ยเอาข้างในเนาะต้องขึ้นเป็นนะกูไม่ตกไม้ นักเลย
แบบ นั่นน่ะสิ่งต้นไม้
โล10 บาท
ไปประมาณทิศสองทิศได้มาแล้วไปขึ้นบนภูเขา
เออเมื่อยนะเนาะ
ไปขึ้นหมากไม้คือปวดโม่ไปอ่ะ
เอ้ยคือว่าแล้วกับไฟขึ้นเป็นกกไม้ได้
ไปปิดมังงอ
ผ่านกบขึ้นกบไม้ก็บ่เป็น
ปวดโม่ไปปิดงอแล้วว่าพวกนึงนี่ตอนต้นลง
ได้เงิน400 ล้าน
มึงจะเฮ็ดบล็อกลูกล้อแล้วกว่า
เจ้าของไรนางเบิ่งเอาข้างในได้จ้อยเอ้ยก่อนน่ะ
โอ้ตัวลุ่มได้บักงามๆหนึ่ง
บิดเบี้ยวบ่ได้เนาะ
บ่เบี้ยวกู เบี้ยวกูเบิ่งออกกันเบี้ยวนั้นนี่เฮ็ดลูกล้อนี่ที่กูบ่เว้านำ
ยกล้ออะไรกันเนาะไม่รถได้เอ้ย
ไรบอกมันยกล้อที่บอกคอย บอกยกล้อยกล้อ
ว่านั่นน่ะ
บ้านนี้เลยนะมันที่จริงมันที่ป้ายกูก่อน นี่นี่นี่ จักว่าบ่มีเลย แค่เรื่องนี้
ເອົາບອກຄູ່ມາຈ້ອຍ.
ຕາຍຄັກຫຼາຍ.
ເອົາ ນີ້ ຍັງຄຶດຍັງເຄຍຫຼິ້ນ.
ມັນຈຳຕຳເຫຼັກມັນບໍ່ເຂົ້າເດ້.
ບໍ່ເຂົ້າ.
ເອີ ຊີ້ຫົວໃໝ່ເນາະ. ເຈາະເຂົ້າ ຍັບເຂົ້າໃນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນບິດເຫຼັກ.
ມາພີ້ ເຂົ້າຊິບໍ່ຫັກບໍ່? ຫັກບໍ່ເນາະ.
ໂລໂບ
ບໍ່ໄປຜູ້ສາວບໍ່?
ກຳລັງເທຕອນນີ້.
ນີ້ຮະ
ໃຜມັກໄມ້ຫ້າງກະແປະບໍ່? ເອົາແປະບໍ່ເນາະ? ອັນໃດກະແປະ ອັນໃດກະແປະເນາະ. ຊົ່ວກະແປະ ດີກະແປະເນາະ.
ນັ້ນລະ
ວ່າມີແຕ່ແປະເບິດມື້ມື້ນີ້.
ນ້ອງກໍຊິຫຍອກ.
ໂທລະສັບໃຜນະ?
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຕ <laughs> เฮ็ดได้ไปเฮ็ด น้องหล้าเป็นหวัดได้พี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์เพิ่นบ่ โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์เฮาเอง น้องวีแชทมา จักไผเจ็บแข้วว่าซั่น
มาแล้ว มาแล้ว
โต เอา โอเคพี่น้องเอ้ย เอาไปส่ำนี้ไปก่อนมื้อนี้เนาะ แล้วก็พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เมือหาไล่แบ้บัดนี้ เข้าคอกเนาะ เวียกเฮ็ดมื้อนี้ก็เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย คลิปเดียวเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้โธ่ ไป ขออนุญาตพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดทุ่งนา หรือว่าไปหาแบ้ เดี๋ยวจะถ่ายต่อเนาะ เอาแบบคลิปเดียวรวมเดียวเลยพี่น้อง มื้อนี้เบิดมื้อเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกแลงมาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ได้เนาะ พาโธ่ พี่น้องเอ้ย ตะเว็นดีขนาดเลย ไป เดี๋ยวไปหาเลาะไล่แบ้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกแลงมาเลิกเวียกเลิกงานพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ <laughs> จัดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย คลิปเดียวจนค่ำว่าซั่น พุ้นนะ โอ้ โต อันนี้ไคอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไกลปานใด แบ้ก็ได้ แนมเห็นอยู่เนาะ ไปไล่แบ้เข้าไปคอกก่อนพี่น้องเอ้ย เลิกเวียกมาประมาณพุ้นแหละ 5 โมงแลงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ น้องหล้าก็เอาคลิปเดียวเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอยู่หั่นก็สัญญาณบ่แฮงแน่พี่น้องเอ้ย สิตัดคลิปลงคลิปก็ลงบ่ได้ เอาแบบรวดเดียวจนค่ำ <laughs> ไป ชิวๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย แบ้น้องหล้า อยู่เมือเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย สี่โตหรือห้าโตบ่ โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนแลงนี่ ไป ชิวๆๆ เดี๋ยวไปฮอดครบทุกโต เดี๋ยวสิถ่ายให้แม่ๆ FC เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนั้นยังมาอัปเดตเบิ่งเฮือนผู้ช่วยพี่น้องเอ้ย อีกคลิปต่อไปเด้อ คลิปตัวนี้ก็เป็นคลิปประจำวันเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเด้อ จังพุดเด้อ จักหน่อยมาถ่าย <laughs> จักหน่อยมาหลิ้นนำ แป๊บหนึ่ง ไล่แบ้เมือคอกก่อน ชิวชิว ชิว ไป ชิวชิวชิว บ่ได้ถ่ายแบ้หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย กับน้องธันวาก็ยังทันออกเบิ่งเลยพี่น้องเนาะ FC คือสิคิดฮอดแหละพี่น้องเอ้ย พู้นแหละคลิปต่อไปเนาะ มื้อหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าไผคิดฮอดน้องธันวาก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องหล้าก็สิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ไป ชู นี่ ตัวนี้ก็ไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแดงๆ นี่ไคแน่แล้ว อัปเดตเบิ่งอาการแบ้น้องหล้าก่อน เป็นจังใด <coughs> แข็งแฮงทุกโตอยู่บ่ แบ้นี่สิติดเชื้อง่ายพี่น้อง ติดพยาธิง่ายเนาะ ที่มันมักเป็นก็คือพยาธิแบบปากเปื่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนมาก ปากเปื่อยแบบว่ามันอีหยัง มันกินอีหยังมา <laughs> แบบปากมันเปื่อย ปากมันเป็นบาดนะพี่น้อง เฮาก็มีแต่ใส่พวกน้ำส้มอีหยังนี่แหละ น้ำส้มสายซอกสายชูพี่น้องเอ้ย ฉีดใส่ล้างแผลมันแป๊บเดียวมันก็เซาเนาะ ไป ครบแล้วบ่ นี่ อันนี้แหละ สอง สี่ สี่ หก เจ็ด แปด โตพี่น้อง พอดีละ ครบๆ เนาะ ชิวชิว ไปใช่พี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้สิขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอา บ๊ายบายบัดนี้